สวัสดีครับทุกท่าน ไทยอุดรมาแล้วเด้อ นี่พี่ๆเห็นไหม ตอนเช้า <coughs> พามาเบิง ข้าวเนี่ยไหม ข้าวเพื่อนกำลังขึ้นได้เนี่ย ขึ้นดีมากสวยมากเห็นไหมเนี่ย มามุมนี้ก็จะเป็นบ้าน อีเป็ดของเรานั่นเองนี่เห็นปะ นี่ก็อีกหนึ่งแปลง นี่ เป็นอะไรที่ เขียวเริ่มเขียวแล้วเด้อนะ เห็นไหมคนนะ นี่ข้าวเริ่มเขียวแล้ว บรรยากาศร้านเราก็เริ่มจะสวยแล้ว นี่ เห็นไหมคุณนะ ตรงนี้ก็จะเป็น ซุ้มต่างๆของร้านอีเป็ดเราเด้อ นี่ส่วนตรงนี้ฝั่งตรงนี้ก็ เพื่อนกำลังปั่นแล้วเด้อนี่เห็นไหม ปั่นปุ๊บ <coughs> ต้องหมักน้ำไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาปั่นอีกทีปั่นแล้วก็หว่าน นี่ อันนี้ก็ พี่เพชรก็นั่งอยู่ในซุ้มเด้อ ซุ้มที่ร้านอีเป็ดเรานั่นเองนี่ บรรยากาศโดยรวมถ้ามองออกไป ตอนนี้ก็เริ่มเขียวแล้วแหละ อีกสักประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ จะสวยกว่านี้อีก นี่เห็นไหมเพราะว่าตอนนี้ต้นข้าวก็เริ่ม ออก <coughs> ช่อ สีเขียวให้เห็นเป็นระยะระยะแล้วเนี่ยมองไปก็ผิดหูผิดตาจาก ตอนที่เรา ตอนนี้เพิ่นเกี่ยวออกใหม่ๆเห็นไหม นี่มองไปก็จะสีเขียวประมาณนี้ นี่ในซุ้มต่างๆของ ร้านอีเป็ดของเรานั่นเองเด้อ นี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละ นี่ส่วนด้านนู้นก็หวานแล้ว แต่ที่มองเห็นไกลๆพูนนะ เห็นไหมพี่ๆทุกท่าน นู้นนะ เดี๋ยวซูมให้ดูกันเลย นู่นน่ะตรงนั้นเพื่อนหวานก่อนเพื่อนจะเขียวเป็นพิเศษ มองเห็นได้รู้เลยเขียวนี่ ถ้าสมมติว่ามันเขียวเต็มไปหมดนี่อยู่ในซุ้ม จะเป็นอะไรที่ได้บรรยากาศมากนั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องการ บรรยากาศกลางท้องนานี่ เห็นว่าก็จะประมาณนี้ นี่ ส่วนด้านล่างก็ น้ำก็ใสแล้วเด้อ ใส เพราะว่ามีน้ำหมุนเวียนตลอด นี่ ด้านล่างพี่โถก็อยู่นู่น นู่น เห็นไหมเขียวไหม โถก็เดินสำรวจเล่นตามภาษาเพื่อน สนุกสนานเพื่อนละ นี่ก็จะประมาณนี้สำหรับช่วงเช้าๆไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลย นี่เห็นไหมพี่ๆทุกท่าน บรรยากาศเขียวชอุ่มชุ่มชื่น นี่ นี่แหละคือสิ่งที่ต้องการบรรยากาศแบบนี้ นี่เห็นไหม นู่นอ่ะ ส่วนนี้ก็โถมาแล้ว ว่าไงวัยรุ่น ฮะว่าไง ไหนมา หาเลาะบ่หาเลาะผู้สาวบ่ มีไหมผู้สาวอะ สาวไม่มีหรอก นี่ตอนนี้ก็จะประมาณนี้เด้อ สำหรับช่วงเช้าๆส่วนด้านโซนหน้าบ้านเรา เพิ่นก็หว่านเรียบร้อยแล้วเด้อพุ่นนะหว่าน ไล่ๆกันมุมนู้นก็จะ เขียวเป็นพิเศษ นี่เห็นไหมหลังต้นมะม่วงไปนะ ตรงนั้นก็จะเขียวเดี๋ยวมาฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่ ร้านอีเป็ดของเรานั่นเองเด้อ ที่บรรยากาศก็จะ ประมาณนี้แหละช่วง เช้าๆกำลังเตรียมของขึ้นของจัดสำหรับวันนี้อืม ตอนนี้พี่เพชรก็มาทำคลิปให้ดูก่อน เพราะว่า <coughs> รู้สึกว่าพักนี้คลิปน้อยเดี๋ยวจะพยายามลงคลิปเยอะๆเด้อนี่ เห็นไหมบรรยากาศนี่แหละคือสิ่งที่ต้องการ บรรยากาศแบบนี้นี่เห็นไหม ปุ่นนะโอ้ยมีทั้งเสียงนกเสียง กบเสียงเขียดร้องตอนกลางคืนนอนหลับสบาย มาก โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ชมคลิปคมชมโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรแล้วก็เด็กๆของเราเด้อ คลิปนี้ไปก่อนเด้อเดี๋ยวตามดูคลิปใหม่ไปแล้วบ๊ายบาย